สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ เอ่อคลิปนี้ยังเป็นคลิปที่ อัดจากโน้ตบุ๊กตัวใหม่และก็ไมค์ตัวใหม่นะครับ เสียงก็จะแตกต่างจากเดิมนะฮะที่เคยฟังมา ตั้ <coughs> งแต่ แรกๆนะครับสองปีแรกนะครับก็ ต้องแจ้งไว้ก่อนเผื่อ บางท่าน สงสัยนะครับอ่า วันนี้เป็นคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากคำถามนะครับท่านหนึ่งที่ฝากไว้ทาง เอ่อเพจเซียวบุ๊กนะครับ ก็บอกว่าเล่นเก็งกำไรเข้าจุดเบรกวันพุธ อี ที ซี เจอสะบัดหลุดวันศุกร์เข้าทรัพ จะทำยังไงเมื่อบวกถึง สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าเจอย่อแรง กลับมาเท่าทุนแผนผมจะตั้งขายครึ่งเมื่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหากับหุ้นที่ แรงขึ้นแล้วย่อแรงทันที เปอร์เซ็นต์มันหายไปเกือบเท่าทุนจิตใจตอนนั้นมันไม่โอเคอยากนิ่งกว่านี้ จริงๆแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่ ต้องยอมรับนะ คือถ้า ถ้าแนะนำนะครับ มีประสบการณ์ให้มากขึ้นครับ <laughs> จริงๆนะผมว่าคือถ้าคุณหวั่นไหว กับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้คือว่า เอ่อ ผมผมสังเกตเห็นสองประเด็นนะคือ คุณไม่ได้ขาย ที่ราคาเป้าหมายใช่ไหมหนึ่งและสองคือ คุณหวั่นไหวกับ สิ่งที่ไม่ได้ดังใจคุณสิ่งที่ผิดคาดและคุณผิดหวังนะฮะ เอ่อ หุ้นสองตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นหุ้น ทรัพนี่เป็นหุ้นยางนะ อี ที ซี นี่หุ้นอะไรวะ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจผมเลยตีความว่าเป็นหุ้นปั่นแล้วกันนะอันนี้เรื่องคุณนะผมแค่ตอบไปเท่านั้นนะครับ ผม ไม่แน่ใจแต่ทรัพผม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 แน่ใจแต่ว่า อะไรก็ตามที่หุ้นมันสวิงขนาดเนี้ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วย่อลงมาเนี่ยผมว่า น่าจะเข้าสู่หุ้นปั่นนะครับ <laughs> หุ้นปั่นนะดังนั้นเนี่ย จึงตั้งชื่อไว้ว่าเล่นหุ้นปั่น กำไรยังไม่ถึงเป้าก็กลับตัวให้ตกใจขายเนี่ย หวั่นไหวมากเนี่ย เป็นเพราะอะไรครับ เอ่อ อะไรนะเมื่อกี้มีคำถามว่า เปอร์เซ็นต์มันหายไปเกือบเท่าทุนแล้วก็ กำไรไม่ถึงเป้านะฮะ จริงๆเริ่มต้นของการเทรดนะคุณต้อง ผมว่านะ คุณต้องรู้ว่า กำไรที่คุณทำได้ ในอดีตหรือเป็นประจำซึ่ง พี่มาร์คเขาจะเรียกว่าเปอร์เซ็นต์กำไรเฉลี่ยเนี่ยฮะ ค่าเฉลี่ยกำไรที่คุณเคยทำได้กี่เปอร์เซ็นต์คุณรู้ไหม ถ้าไม่รู้เนี่ยต้องบันทึกการเทรดแล้วก็ติดตาม สังเกตครับ ว่าคุณ take profit ได้เป็นประจำกี่เปอร์เซ็นต์ เอาตรงนั้นเป็นตัวตั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าโหซื้อทุกตัวเนี่ย ฉันขอกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ค่อนข้าง คือมันเป็นทฤษฎีอ่ะ มัน มัน มันได้แต่ว่า เวลาคุณใช้จริงอ่ะ คุณต้องไปดูผลงานตัวเอง ซึ่งการที่คุณจะ take profit ได้กี่เปอร์เซ็นต์นั้น มันไม่ใช่ปัจจัยที่ว่า เอ่อ อะไรดี price pattern อะไรหรอก มันอยู่ที่ว่าหุ้นคือความสนใจของคุณใช่ไหม การคัดหุ้นคุณ จุดซื้อคุณ แล้วก็หลายๆอย่างครับ จังหวะของคุณนะเนี่ย มัน มันมีส่วนนะ การที่คุณจะเลือกหุ้นสักตัวนี่มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ว่า เอ่อ มัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เริ่มต้นเนี่ย ถ้าคุณบอกว่า คุณ take profit คุณต้องการ take profit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณไม่ได้ take เนี่ย เป็นไปได้ไหมว่า เอ่อ การเทรดที่ผ่านมาคุณนั้น มันไม่เคยถึงเลย ถ้าไม่เคยถึงนะฮะ แนะนำให้คุณลองปรับนะครับ จริงๆมันจะมีหลักการในการ swing trade นะ นี่ผม ผมบอกในมอง ในมุม swing trade นะ คือว่า นี่ครับ หลักการ หลักการเทรดจะเป็นอย่างเงี้ย คุณ คุณควรให้ ระดับ ราคา take profit กำไร take profit ที่ สาม เท่าของความเสี่ยงครับ ถ้าคุณ take profit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยได้เลยเนี่ย ต้องลดนะฮะ ลดลงมา สมมุตินะ ผมเองเคย เคยใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเคยใช้ ช่วงแรกก็ถึงครับ ตลาดดีถึง แต่ว่าตลาดไม่ดีเนี่ย ผมจะลดลงมาที่ สิบห้า ครับ ถ้าไม่ดีมากขึ้นเนี่ยผมลดมา สิบ เลยนะ แล้วผมไปปรับครับ อันนี้เป็น เป็น ที พี นะ take profit นะ แต่ว่า เอ่อ stop loss ผมต้องลดนะ คือมันต้องเป็น สามต่อหนึ่ง ถ้า ยี่สิบ ผม แปด ใช่ไหม ผมตีว่าเป็น เจ็ด แล้วกันนะ เท่าไหร่วะ ประมาณ เจ็ด แล้วกันนะ ประมาณนะ ประมาณนะ สิบห้า ผมตีว่า ห้า ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเป็น สิบ ผมตีว่า สาม นี่ฮะ นี่เป็นหลักการของการเทรด คือคุณยึดตัวเนี้ยเป็นหลักก่อน แล้วคุณก็ไปแปลงเอา ปรับเอา ปรับสัดส่วนความสัมพันธ์ระหว่าง risk reward ให้มันได้ครับ ต้องลองไปดูครับ ลองปรับดูนะครับ ในเบื้องต้นนะฮะ เพราะว่า สิ่งนี้ผมจะเรียกมันว่า เอ่อ <coughs> ความคาดหวังที่ไม่สมจริงนะ เดี๋ยวผมทำให้ไหนวะ ความคาดหวังที่ไม่สมจริงเนี่ยฮะ นี่ฮะ คือ มือใหม่ส่วนใหญ่นี่มักจะ ต้องการกำไรอย่างผมเองนะตอนแรกนะ เข้ามาซื้อหุ้นสักตัวผมอยากได้เป็นเด้งนะ แล้วก็ฝันอยากได้อยากได้อยากได้ แต่ว่าแทบไม่เคยได้นะ ผมเทรดเป็นร้อยตัวเจอตัวเดียวเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่เนี่ยเรียกว่าความคาดหวังไม่สมจริง มันไม่คุ้มค่ากับการเสียเวลาครับ ถ้าคุณอยากเทรดแบบเป็นมืออาชีพจริงๆนะ ต้องมีการปรับตัวนี้ครับ risk reward ให้มัน เหมาะสมกับความสามารถของคุณครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเกิดจากอะไรครับ ประสบการณ์และก็ผลงานคุณในอดีต บันทึกการเทรดช่วยได้ครับ มันจะบอกคุณครับและที่สำคัญนะคือ คือมือใหม่นะ ผม ผมบอกไว้นี่ว่า อย่าเพิ่งรีบรวยในช่วงปีแรกบอกเลยนะ เมื่อคุณเข้ามาในเชิงแบบ คุณจะเอาจะเอาอย่างเดียวอะ แต่คุณไม่รู้จักตัวเองเลยเนี่ย พอมีปัญหามา คุณจะ ไม่รู้สาเหตุเลยเกิดจากอะไร ถ้าจะให้ดีนะครับ ในช่วงแรกเปิดใจนะ เปิดใจเรียนรู้นะครับ เปิดใจเรียนรู้จากการเทรดก่อนนะฮะ รู้จักการเทรดก่อน แล้วก็ ค่อยๆมีการ บันทึกการเทรดอย่างสม่ำเสมอ สังเกตตัวเองครับว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเรามี win rate เท่าไหร่กันแน่ เรามี เรามี อ่า เรียกว่า reward ของตัวเราเท่าไหร่ อ่า แล้วก็เรามีความเสี่ยงเราตัดขาดทุน เป็นนิสัยเท่าไหร่ แล้ว position sizing คือเงินจำนวนเงินที่เราเข้าซื้อแต่ละ แต่ละครั้งที่เราแบบ เออ ถ้า ถ้าขาดทุนมาฉันไม่เสียหายเนี่ย เท่าไหร่ แต่กำไรนี่ฉันโอเค ฉัน มันมีผลกระทบต่อการปั้นพอร์ตเราเนี่ย เนี่ย หาให้เจอนะฮะ ถ้าไม่มีนะ ไม่มีระบบให้เซตขึ้นมา โอเคแหละ ผมเห็นว่า โอเคนะ คือคุณ คุณบอกว่าคุณอยาก take profit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ผมว่าคุณน่าจะ ยึดหลักเนี่ยแหละ คือ คือ สามต่อหนึ่งแหละ เพียงแต่ว่าพอ สามต่อหนึ่ง เนี่ย ระดับ target price หรือ take profit คุณน่ะ reward ที่คุณต้องการน่ะ คุณไปไม่ถึงไง ต้องลดมานะ ผมเองตอนเนี้ยในหุ้น หุ้นไทยนะ ผมอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผม ผมเทคแหละ แต่หุ้นบางตัวถ้าเป็นหุ้นปั่น หุ้นที่มันดีดแรงในวันนึงอาจจะเปิดแก็ปเนี่ยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นผมทยอยขายนะ <laughs> คือจะหมูก็ไม่เป็นไร ผมไม่สนใจ แต่ผมคิดว่า ถ้าผมตัดขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อย่างน้อยเนี่ยนะ เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย ถ้าหุ้นมันวิ่งแรงๆเนี่ยผมขอสองต่อหนึ่งเป็นเบื้องต้นก่อน ทยอยขายให้แบ่งขายถ้ามันขึ้นถึงสามต่อหนึ่งก็โอเคครับสี่ต่อหนึ่งก็ยอดเยี่ยมมากครับคือค่อยๆแบ่งขายแบบที่ผมพูดในในในคลิปเมื่อวานของพี่มาร์คครับคือต้อง win-win ตอนตอนขายครับ อย่า อย่าคาดหวัง กับสิ่งที่ คุณควบคุมไม่ได้คือการเคลื่อนไหวราคา เพราะว่าคุณไม่สามารถควบคุมหรือคาดคั้นให้ราคาวิ่งถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกตัวหรอก ดังนั้นเนี่ยถ้าเห็นส่งพวกนี้พวกนี้มันเกิดจากประสบการณ์นะประสบการณ์นั้นเนี่ยแนะนำไม่ดีนะว่า ทำให้เยอะฝึกให้เยอะครับ แล้วคุณจะเข้าใจเรื่องนี้เองฮะ ไม่มีใครบอกคุณได้ครับถึงแม้ว่าคุณจะมาถามผมบางทีผมไม่ตอบนะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องนี้ คุณต้องตระหนักรู้ด้วยตัวเองครับมันถึงจะดีที่สุดนะฮะ อะไรอีก เนี่ยผมก็บอกเนี่ยถ้าการ swing trade สไตล์ผมนะคือถ้าราคาวิ่งแรงพรวดมัน สิบเปอร์เซ็นต์ วันเดียวนะ ผมขายนะผมแบ่งขายนะ <laughs> ผมผมไม่เก็บผมไม่รอให้มันถึงเป้านะฮะ เพราะผมคิดว่า risk reward ผมอ่ะ ผมอยากได้สามต่อหนึ่งจริงแต่ว่าถ้าสองต่อหนึ่งผมโอ้ยังโอเคนะผมไม่ซีเรียสนะฮะอันนี้นี่เป็นหลักการผมนะฮะ อย่ากลัวขายหมูอ่ะ ต่อมาเป็นประเด็นของใจไม่นิ่งนะครับ ใจไม่นิ่งเกิดจากอะไรนี่ผมผมพูดตรงๆนะคุณ คุณอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมพูดได้ประสบการณ์น้อยครับ ชั่วโมงบินยังน้อยเกินไป อายุเยอะ ไม่เกี่ยวกับ อายุการเทรดนะครับบอกไว้ก่อนนะคุณแม้คุณอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีแต่ว่าคุณเทรด แค่ประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยไม่ไม่ ก็ถือว่าคุณยังเป็นเด็กน้อยในการเทรดนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะ เป็นทารกอยู่เลยนะครับให้เวลาครับฝึกฝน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 ไปเรื่อยเนี่ย มีประโยชน์มากครับในการฝึกฝนฝึกเทรดครับผมเองเนี่ยโชคดีผมบอกเป็นประจำว่าการที่ผม เอ่อเพิ่มตลาดไปเทรดหุ้นต่างประเทศเทรดเอ่อเทรดพวกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยทำให้ผมเห็นผมลงตลาดลงสนามเยอะมากเนี่ยทำให้ ผมเห็นความจริงบางอย่างที่ผมต้องปรับให้มันสมจริงเหมาะกับตัวเองนะฮะดังนั้นนะฮะ ถ้าคุณยังหวั่นไหวกับผลการเทรด ประสบการณ์คุณยังยังน้อยครับหรือสองคือ คุณลงเงินมากเกินไปคุณคาดหวังกับผลลัพธ์คุณอยากจะรวยไวไงอยากรวยเร็วใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่คุณอยากรวยเร็วแต่ว่าประสบการณ์คุณน้อย อุปมาง่ายๆเหมือนคุณอยากวิ่งเร็วแต่คุณฝึกน้อยอ่ะ อยากวิ่งแข่งอ่ะ ในสนามที่แบบโอ้มันมีเสือสิงห์จริงแรดมากมายแต่คุณประสบการณ์น้อยคุณก็วิ่ง คุณก็วิ่งได้นิดหน่อยเริ่มต้นอ่ะแต่จากนั้นมาคนที่เขาเก่งกว่าเขาคนฝึกมากกว่าก็ปลอเลยใช่ไหมเหมือนกันการเทรดเช่นกันครับ อย่าทุ่มมากเกินกว่าความสามารถที่คุณมีครับนะฮะประสบการณ์น้อยเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ก่อนนะฮะ อย่าพยายามเปรียบเทียบ ตนเองคนอื่นครับ คุณจะกดดันครับ การที่คุณคาดหวังผลลัพธ์มากเนี่ย มันมีเมื่อกี้คืออะไรครับ อ่า อะไรนะเมื่อกี้ คุณหวั่นไหวใช่ไหมเมื่อกี้หวั่นไหว <coughs> ใจไม่นิ่งเนี่ยเกิดจากประสบการณ์น้อยละ ลงเงินเยอะแล้วก็เปรียบเทียบกับคนอื่นครับ อันนี้ก็มีมีปัญหาเหมือนกันนะ เป็นไปได้ อย่าพยายามเข้าฟอรัม ของคนอวดกำไรมากมายนัก มัน มันเป็นน้อยสำหรับคุณครับ คุณต้องมีโลกตัวเองแล้วก็ยืนหยัดอยู่กับมันให้ได้ครับนะฮะ ที่สำคัญนะ คุณต้องพยายามสังเกตหุ้นที่คุณเข้านะว่าเอ้ยหุ้นประเภทเนี้ยคุณ คุณเทรดแล้วคุณมีความสุขกับมันหรือเปล่า คุณได้กำไรแล้วมีความสุขหรือเปล่า หรือว่าคุณเทรดไปหวั่นไหวไปเนี่ย ให้เลี่ยงหุ้นที่คุณเทรดแล้วคุณหวั่นไหว ผมเองเนี่ยถ้า บางบางวันผมเจอหุ้นปั่นผมเข้านะ แต่ผมแบ่งเข้าน้อยมาก ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดอะแล้วก็ผมรีบ take profit อะเพราะว่าผมคิดว่า มันไม่ใช่ type ผมไง มันไม่ใช่สเปคผมอะคุณต้องมีสเปคหุ้นคุณเองนะ ถ้าคุณมีสเปคหุ้นที่คุณเทรดแล้วคุณได้เงิน แล้วคุณมีความสุข แล้วคุณก็ อืม สบายใจกับมันอะหาให้เจอครับ แล้วคุณจะไม่หวั่นไหวกับมันนะฮะ เอ่อทิ้งท้ายนะครับ กับคำคมนะครับ ของคุณเรเนอร์เตียวบอกว่า การเทรดนั้น มันไม่ได้แก้ปัญหาการเงินคุณหรอกนะ แต่มันจะ ขยาย ปัญหานั้นให้โตขึ้นต่างหากครับ อย่าเข้ามาเทรด เพราะต้องการเงิน เพราะต้องการเอาเงินไปแก้ไขปัญหาตัวเองครับ ไม่ช่วยครับ <coughs> ไม่ช่วยคุณ นอกจากจะไม่ช่วยคุณแล้ว มันยังจะทำลายคุณด้วยครับนะฮะ แล้วก็พี่มาร์กนะครับ เป้าหมายของ การเทรดแบบมืออาชีพคือการอะไรครับ เข้าไปยืนในจุด ขึ้นไปยืนในจุดที่ การ ความผิดพลาดนั้น ไม่ทำให้คุณหัวเสีย ไม่ทำให้คุณเกิดอารมณ์ครับ นี่ฮะ ถ้าคุณยังเทรดอยู่ในแบบที่และคุณหวั่นไหวกับผลลัพธ์ คุณจิต คุณรู้สึกหงุดหงิด คุณไม่พอใจคุณแบบ อยากคุยใครสักคนเนี่ย คุณมีปัญหานะ คุณยังเป็นมือใหม่นะ แนะนำนี้คือ ให้บอกตัวเองว่าเรียนรู้ไปก่อนครับ เรียนรู้ไปก่อนนะ เรียนรู้เทรดไปเรื่อยครับ เทรดไปเรื่อยครับ ถ้าจะให้ดีไม่ต้องคุยกับผมนะ ผมไม่อยากคุยกับคนประเภทนี้ <laughs> เพราะผมเองมาในสายของการเรียนรู้เอง เก็บเอง เรียนรู้เอง แล้วก็พัฒนาเองครับ ดังนั้นผมไม่ค่อยชอบใครก็ตามที่แบบ อันนี้ไม่ได้ อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำนะ ไม่มีอะไรยากครับ นอกจากการก้มหน้าก้มตา ฝึกเทรดไปเรื่อยครับนะฮะ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยก่อน ถึงจุดหนึ่ง เมื่อผลการเทรดมันทำให้ใจคุณไม่หวั่นไหว มันทำให้คุณนิ่งและคุณรู้สึกว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองมันนั่นแหละ คุณจะเป็นมืออาชีพได้ครับนะฮะ เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตอบคำถามนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ